เอาเลย ติ๊ก ซาเล้งเหมือนยางไอ้นี้เลยอ่ะ เหมือนยางมันอ่อนเลยอ่ะ เบา เบาเบา ลุง ลุงหน้าบอ อุ้ยได้กลิ่นแต่ยากระดิ่งเลยอะ โอ้ตาฉีดยา เบา เบา โอ้ เอ้ย ไม่ไม่เอาตกคันนานะจะบอก โอ้ สิ่งมากเลย โอ้
ยามันเป็นไร
ฮะ
ฉีดยาตอนนี้มันเป็นไร
ไม่ไร
ไม่ข้าวมันจะเป็นไรไหม จะรู้ไม่ใช่
เขาก็ฉีดตอนมันมีน้ำไม่ใช่เหรอหรือยังไง
ไม่ ก็ ข้าวมัน เฉยได้โง่
อ๋อคุณเจนว่าเขามันเก็บเหรอ เฮ้ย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  เออ ติดเด้อ โอ้ย ติดตรงนี้เลยอีกบอง เจ็บตูด ถึงตรง นาแล้วนะคะเดี๋ยวเราให้เซเนกเติมนะแบกไปจากนู่นซาเล้งเราอยู่นู่นแล้วก็ตรงมาตรงคันนานี่เลย น่าจะเหลือนานี้เหรอแล้วก็นานี้กับนานู้น เราซื้อมาเมื่อกี้สองกระสอบนะคะทุกคนแล้วก็เหลืออยู่บ้านอีกครึ่งกระสอบเนาะ แล้วก็ หวานเมื่อเช้าที่ว่านันลงคลิปเมื่อเช้าคือมันหวานไม่พอนะทุกคนซื้อปุ๋ยมาแปดถุงใช่ไหมแต่ว่ามันหวานไม่พอนะเพราะว่านานั้นยี่สิบห้าไร่ใช่ไหม อันนี้เป็น เอาปุ๋ยไปเซนี้ก่อน อันนี้เรา เทให้เสร็จแล้วนะ <laughs> เครื่องตัดไม่ติด เล็ก เออ อันนี้รอบสามของนันนะคะ รอบสามเนาะปกติ ทำนาขวานกันกี่รอบ นันเพิ่ง แบบแบบ ที่นันรู้มาก็คือหวานสองรอบใช่ไหม หรือยังไงหรือว่าเขาหวานแบบไม่จำกัดรอบแล้วแต่ข้าวเราจะสวยหรือไม่สวยหรือว่าหวานปุ๋ยขึ้นไม่ขึ้นอย่างนี้เหรอ อันนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่านาอันเนี้ยหวานสามรอบนะคะ ปกติแม่แกก็เออแม่ที่บ้านนั้นเนาะ หวานสองรอบนะคะ แต่นี่ไอ้ต้นสโนมันก็เยอะดูนะคะเนี่ยไอ้ต้นเนี่ย ต้นสโนนะคะ เพราะนั้นไม่ได้ฉีดยานะคะทุกคน ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะคะ ก็คือเราใส่ปุ๋ยเอาเนาะ ก็เมื่อกี้เราก็ปุ๋ยมันไม่พอนะคะเมื่อเช้าที่นันลงคลิปไป นันก็เลยไปซื้ออ่า มาอีกสองกระสอบนะคะกระสอบเมื่อวานเมื่อวานพี่อ่ะพี่เน็กซื้อกระสอบละ เนี่ยปุ๋ยตราเนี่ยกระสอบละอ่า แปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะเกือบเก้าร้อยคือแพงมากก็คือแบบช่วงนี้ฝนตกใช่ป่ะมันก็ขึ้นนะ แล้ววันนี้นะคะพี่เน็กไปซื้อสองกระสอบเนี่ย ได้กระสอบละอ่า แปดร้อยแปดสิบบาทนะคะทุกคนก็คือลดจากเมื่อวานมาสิบบาท ก็เอองงๆอยู่เหมือนกันพี่นิกว่า <laughs> เออก็ยังดีนะคะที่ว่ามันถูกกว่าเมื่อวาน <laughs> ตอนนี้เราไปเอาปุ๋ยให้เซนิกอีกหนึ่งกระสอบนะคะ ก็คือฟ้าหลังฝนก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่คือธรรมชาติบ้านๆของเรานะคะ ตามทุ่งนงทุ่งนาเนาะ ก็รู้สึกวันนี้มีแต่คลิปหวานปุ๋ยนะคะทุกคน เสียเน็กพาซิ่ง โอ้ยหัวใจจะวาย เราจะแบกถุงนี้ไป ให้เสียเน็กนะคะทุกคน เอาถุงนั้นดีกว่า <laughs> ก็ เราจะแบกไปให้เสียเน็ก ฝั่งนู้นก่อนนะคะเฮ้ยรู้สึกฝั่งนั้นฝนปะ ขาวๆอ่ะอุ้ยฝนแน่ๆเลย โทรศัพท์ฉัน <laughs> เดี๋ยวขอแบกปุ๋ยก่อนแล้วกันค่ะมันจะฝนแล้ว หมดแล้วนะคะ ทุกคนนันเบก จากซาเล้งไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือกระสอบเปล่านะคะ ที่หว่านเสร็จแล้วเนาะนันก็จับยัดใส่ถุงเดียวกันนะคะ ก็เหลืออันนี้นิดนึงไม่ถึงครึ่งกระสอบนะคะ ทุกคนที่อ่ะ แบ่งใส่กระสอบเนาะแล้วมันเต็มถังนะคะ ก็เลยนะก็เลยเทรวมกัน แล้วก็อันนี้ปุ๋ยที่เปียกนะที่ว่าอยู่บ้านครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะเอาหว่านใส่ครุนะคะให้เซนิกหว่านเนาะ พอปุ๋ยอ่ะมันเป็นแก๊สแล้วอ่ะทุกคนมันร้อนมากเลย อันนี้เซนิกก็เดินยิงไปนู่น ดีนะทุกคนที่นั้นบอกว่าฝนฝนมันอ้อมนันไหม <laughs> สงสัยมันรู้แน่ๆเลยว่านั้นหว่านปุ๋ยอยู่ มันอ้อมที่แรกมันมาฝั่งนี้ใช่ปะ อันนี้มันอ้อมไปนู่นแล้วทุกคนเห็นขาวๆนั่นไหม นั่นนะคะ มันอ้อมไปนู่นแล้วนู่นอ้อมไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราไปเนาะ ก็เหลือถังนั้นหนึ่งถังเนาะแล้วก็อันนี้ให้พี่เน็กหว่านนะคะ เพราะว่านั้นหว่านไม่เป็นนะหว่านกับมือนั้นหว่านไม่เป็นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมันจะเป็นยมยมเอา ยมยมเอานะ ก็น้ำมันลึกนะคะ ทุกคนเกือบเท่าถ้านั้นลงไปอ่ะ ก็คือน่าจะเกือบเท่าเอวนั้นนะเพราะว่านั้นเป็นคนเตี้ยใช่ปะ ก็ดูน้ำนะคะ นี่นะเราต้นข้าวสูงมากเลย ก็เลยให้เทคนิคเป็นคนหว่านนะคะ เราก็เปียกแล้วนั่นเปียกแล้ว อันนี้คือเดินตามขั้นนานะคะ ทุกคนแล้ว ดูเปียกแล้วนะคะ เราใส่เสื้อแขนสั้นมาหว่านปุ๋ยนะคะ ทุกคนดูเฮ้ยรู้สึกผิวขาวมากเลย ดูนะคะ ก็ที่แรกว่าจะไม่ได้หว่านหรอกเซนิกชวนมาก็เลยมาเนาะสองคนก็ดีกว่าคนเดียวนะคะ อย่างน้อยนั้นก็ช่วยแบก แบกไปให้แกนะช่วยแบ่งเบาภาระดีกว่าแกต้องเดินมาเอาเทตัวเองแล้วก็ไปหว่านปุ๋ยเนาะ ก็คือเมื่อเช้าที่อ่าเซนิกหว่านคนเดียวก็แม่ไม่อยู่นะคะแม่ไปซื้อเครื่องซักผ้านะคะ ทุกคนก็อ่าไม่มีใครดูเจ๊น้อยเนาะก็ตอนนี้เราก็ทิ้งเจ๊น้อยไว้กับแม่นะคะ ก็ตอนนี้แม่น่าจะป้อนข้าวแล้วแหละเพราะว่า หกโมงแล้วนะคะ ทุกคนดู แต่ว่าในโทรศัพท์นั้นอะมันสว่างไงทุกคนก็คือ iPhone อะถ่ายตรงที่มืดอะมันจะสว่างใช่ป่ะ แต่สภาพอากาศเป็นจริงอะมันมืดแล้วนะคะ ทุกคน เออ ก็เหลืออันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้อีกนิดนึง เชนิกน่าจะยิงนานี้นะ นานี้นั้นว่ามันเป็นนาติดสาทุกคนเป็นนาติดคลองแบบนี้ค่ะ ถ้าเกี่ยวน่าจะต้องเกี่ยวมือแล้วก็ อุ้มไปอยู่อีกนาหนึ่งเพื่อที่จะให้รถเกี่ยวมันเกี่ยวเนาะ ถ้ารถเกี่ยวน่าจะลงไม่ได้นะคะ จม น่าจะเกี่ยวมือนะคะ นานี้เนาะเพราะมันเป็นนาติดคลองนะคะ นี่ใช่นั้นเดี๋ยวนั้นจะให้ดู เลนกว้างนะคะ ทุกคน ก็ถ้าคลิปนี้นั้นพูดเสียงเบาก็ต้องขออภัยนะคะ นั้นว่าโทรศัพท์นั้นมันมีปัญหาเรื่องไมค์แน่ๆเลย ก็คือนั้น มันตกมันตกบ่อยมากอะทุกคนก็คือโทรศัพท์นั้นอะคือตกบ่อยมากตกจากที่สูงๆอะ เออนั่นแหละเนาะ นั่นก็ยังไม่ได้เอาไปซ่อมเรื่องไมค์สักทีนะคะ ทุกคนก็อ่าในด้วยด้วยด้วยความสภาพเป็นจริงอะ นั้นพูดเสียงดังนะคะ ทุกคนแต่ว่า ในในคลิปอะมันเสียงเบาใช่ป่ะนั่นก็เออมีคนแบบมี เอฟ ซี ว่าเสียงเบานะคะนั้นก็คือแบบนั้นรู้อยู่แต่ว่าโทรศัพท์นั่นอะมันน่าจะเป็น อ่าเกี่ยวกับสายไมค์มันขาดนะคะมันก็เลยเสียงเบาเนาะ ก็รอเซนิกมาอยู่นะคะ กลางเดินจุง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  เอาวันนี้นะคะ เหลือหน้านี้ แล้วก็ ไอ้ที่ว่ามันเป็นน้ำเนาะ มาเลย อันนี้หน้านี้ก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวนี้เดียว นุ่นฟ้า
มันน่าเจอแต่กรุ